หน้าต่างห้องพักครูเก่าบ้านนี้เห็นโลกมาแล้วกี่ฤดูฝน อรุณชายวัย45พึมพำกับตัวเองขณะทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างกระจกขุ่นมัว ที่มองเห็นเพียงเงาเลือนรางของต้นหางนกยูงกำลังผลิออกแดงฉาน รับฤดูร้อนที่กำลังจะมาเยือนจังหวัดเล็กๆทางอีสานแห่งนี้ ดูเหมือนจะหลับไหลไปพร้อมกับความเงียบเหงาในหัวใจของเขา มานานเหลือเกิน5 ปีแล้ว สินะที่ชีวิตคู่ของเขาพังทลายลง เหลือเพียงความทรงจำจำลาและบ้านพักครูหลังนี้ ที่กลายเป็นโลกทั้งใบของเขาอรุณเป็นครูสอนวิชาภาษาไทยในโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอรูปร่างท้วมเล็กน้อย จากการนั่งตรวจงานนักเรียนเป็นกิจวัตร ผมดำคลับเริ่มมีสีขาวแซมประปรายตามวัย แต่เขาก็ยังคงดูแลตัวเองให้ดูสะอาดสะอ้าน สมกับเป็นพ่อพิมพ์ของชาติ แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังเมื่อครายังหนุ่มแน่นบัดนี้ ชายแววอ่อนล้าและโดดเดี่ยวอย่างเห็นได้ชัด การหย่าร้างได้ทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในใจยากที่จะลบเลือน แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตามค่ำคืนในต่างจังหวัดมักจะมาเยือนเร็วกว่าปกติ หลังตรวจการบ้านกองสุดท้ายเสร็จสิ้น อรุณมักจะใช้เวลาอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าคืนนี้ก็เช่นกัน แต่แทนที่จะอ่านข่าวหรือค้นคว้าข้อมูลการสอนเหมือนเคย อรุณชายวัย45พึมพำกับตัวเอง ขณะทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างกระจกขุ่นมัว ที่มองเห็นเพียงเงาเลือนรางของต้นหางนกยูงกำลังผลิออกแดงฉานรับฤดูร้อนที่กำลังจะเยือนจังหวัดเล็กๆทางอีสานแห่งนี้ดูเหมือนจะหลับไหลไปพร้อมกับความเงียบเหงาในหัวใจของเขา มานานเหลือเกิน5 ปีแล้ว สินะที่ชีวิตคู่ของเขาพังทลายลง เหลือเพียงความทรงจำจางๆ และบ้านพักครูหลังนี้ที่กลายเป็นโลกทั้งใบของเขาอรุณ เป็นครูสอนวิชาภาษาไทย ในโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอรูปร่างท้วมเล็กน้อย จากการนั่งตรวจงานนักเรียนเป็นกิจวัตร ผมดับเริ่มมีสีขาวแซมประปรายตามวัย แต่เขาก็ยังคงดูแลตัวเองให้ดูสะอาดสะอ้าน สมกับเป็นพ่อพิมพ์ของชาติแววตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังเมื่อคะยังหนุ่มแน่นบัดนี้ ชายแววอ่อนล้าและโดดเดี่ยวอย่างเห็นได้ชัด การหย่าร้างได้ทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในใจยากที่จะลบเลือน แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตามค่ำคืนในต่างจังหวัดมักจะมาเยือนเร็วกว่าปกติ หลังตรวจการบ้านกองสุดท้ายเสร็จสิ้น อรุณมักจะใช้เวลาอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ เครื่องเก่าคืนนี้ก็เช่นกัน นิ้วของเขากลับเลื่อนไปคลิกที่โฆษณาแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์ที่เด้งขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจ ลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหาย เขาคิดในใจ ความเหงาที่เก้ากินมานานทำให้เขากล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน อรุณสร้างโปรไฟล์อย่างง่ายๆใช้รูปถ่ายติดบัตรที่ดูเคร่งครึมกว่าตัวจริงเล็กน้อย เขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก เพียงแค่อยากมีใครสักคนคุยด้วยในยามค่ำคืนก็ยังดี แต่แล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดกับโปรไฟล์หนึ่ง แก้วกันดา ชื่อโปรไฟล์ที่ฟังดูอ่อนหวานเหมือนเจ้าของรูปหญิงสาวหน้าตาสะสวย รอยยิ้มสดใสราวกับโลกนี้ ไม่มีความทุกข์ใดๆ อรุณรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านหัวใจ เขากดส่งสติ๊กเกอร์รูปดอกไม้ทักทายไปอย่างกล้ากลัว ไม่นานเกินรอ การแจ้งเตือนก็ดังขึ้น แก้วกานดา ตอบกลับมาด้วยข้อความที่สุภาพและเป็นกันเอง พวกเขาเริ่มพูดคุยกันถามไถ่เรื่องราวทั่วไปในชีวิตประจำวัน อรุณพบว่าแก้วกันดาเป็นคนคุยสนุกช่างเอาอกเอาใจ และดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ดีอย่างน่าประหลาดหลายใจ เธอเล่าว่าเธอเป็นนักออกแบบอิสระอาศัยอยู่ในกรุงเทพ และกำลังมองหาใครสักคนที่จริงใจเหมือนกัน บทสนทนาดำเนินไปอย่างราบรื่น อรุณรู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง หัวใจที่เคยแห้งแล้งกลับมาชุ่มชื้นด้วยความหวัง เขาเฝ้ารอข้อความจากเธอในทุกวัน และเธอก็ไม่เคยทำให้เขาผิดหวังแต่ละคืนที่ผ่านไป ความผูกพันระหว่างพวกเขาก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น รุนเริ่มเล่าเรื่องส่วนตัวของเขามากขึ้น ทั้งเรื่องงานเรื่องอดีตที่ข่มขืน และความฝันเล็กๆเล็กนั่นคือ ที่อยากจะมีใครสักคนเดินเคียงข้างในบั้นปลายชีวิตแก้วกานดา ตั้งใจฟังทุกถ้อยคำปลอบโยน เมื่อเขาสราวและหัวเราะเมื่อเขาเล่าเรื่องตลกทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป พี่อรุณเป็นคนดีมากเลยนะคะ แก้วรู้สึกโชคดีจังที่ได้รู้จักพี่ ข้อความจากแก้วกันดาที่ส่งมาในคืนหนึ่งทำให้อรุณยิ้มไม่หุบ เขารู้สึกเหมือนเจอคนที่ใช่ คนที่จะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตของเขาเสียที โดยไม่รู้เลย ความสุขที่เขากำลังสัมผัสอยู่นั้น เป็นเพียงฉากเริ่มต้นของบทละครที่ถูกเขียนขึ้นอย่างแยบยลวันเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ความสัมพันธ์ของอรุณกับแก้วกานดาก้าวหน้าไปมาก พวกเขาเรียกแทนกันว่า พี่กับน้อง และเริ่มพูดคุยถึงอนาคตร่วมกันบ้าง ประปาย อรุณรู้สึกเหมือนตัวเองเด็กลงไปหลายปี ความกระตือรือร้นในชีวิตกลับมาอีกครั้ง เขาเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น แต่งตัวภูมิฐานขึ้นรอยยิ้ม ปรากฏบนใบหน้าบ่อยครั้ง จนเพื่อนครูด้วยกันยังม่านสังเกต เห็นมานพเป็นเพื่อนสนิทรุ่นราวคราวเดียวกับอรุณสอนวิชาพละศึกษา อยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน เป็นคนอารมณ์ดี มีเหตุผล และคอยเป็นห่วงเป็นใยรุนเสมอมาตั้งแต่สมัยที่อรุณเพิ่งยาวล้างใหม่ๆ ช่วงนี้ดูสดใสขึ้นนะรุน มีอะไรดีหรือเปล่า มานพเอทักในห้องพักครูวันหนึ่งรุนอ้ำอึ้งเล็กน้อย ก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องแก้วกานดาให้เพื่อนสนิทฟัง ยังไม่ปิดบังเขาเล่าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นดวงตาเป็นประกายถึงความสุข ที่เอลนมาโนบตั้งใจฟังอย่างเงียบ ไม่ได้ขัดจังหวะ แต่ในใจก็อดรู้สึกเป็นห่วง ไม่ได้ การพบรักทางออนไลน์ในวัยนี้ แม้จะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแต่ก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่เสมอ ก็ดีใจด้วยนะที่เจอคนถูกใจ แต่ยังไงก็ดูกันไปนานๆหน่อยนะเพื่อน โลกออนไลน์มันไว้ใจยาก มานับตบไหล่อรุณเบาพยายามเตือนด้วยความเป็นมิตร ฉันรู้หรอกนะแก้วเขาเป็นคนดีจริงๆนะ แกไม่เหมือนคนอื่นหรอก อรุณตอบอย่างมั่นใจ ความเชื่อมั่นในตัวการดาของเขานั้นเต็มเปี่ยมเสียจนไม่มีช่องว่างให้ความสงสัยใดๆดิ่ง เล็ดลอดเข้ามาได้คืนนั้นเอง แก้วการดาส่งข้อความมาด้วยน้ำเสียงที่ดูสระซ้อยกว่าปกติ พี่อรุณคะ แก้วมีเรื่องไม่สบายใจอยากจะปรึกษา อรุณรีบโทรกลับไปทันทีด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรไปน้องแก้ว บอกพี่ได้นะ คือคุณแม่ของแก้วท่านไม่ค่อยสบายค่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน แต่แก้วยังหมุนเงินไม่ทันเลยค่ะ พี่ น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ เต็มไปด้วยความกังวล หัวใจของรุนอ่อนยวบลงทันที เมื่อได้ยิน เขาเองก็เคยผ่านประสบการณ์การดูแลคนป่วยมาบ้าง เข้าใจดีถึงความยากลำบาก แล้วต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ล่ะ น้องแก้ว ประมาณ20,000 บาทค่ะพี่ แต่แก้วไม่อยากรบกวนพี่อรุณเลยจริง ๆ นะคะ เธอยังคงรักษามารยาทแต่ในน้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยความหวัง ไม่เป็นไรหรอกน้องแก้ว เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวพี่โอนไปให้ ถือว่าพี่ช่วยนะ อรุณตอบโดยไม่ลังเล เขาคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะได้แสดงความจริงใจ และช่วยเหลือคนที่เขารักในยามเดือดร้อน หลังจากวางสายอรุณก็รีบโอนเงินจำนวน20,000 บาทไปยังบัญชีที่แก้วกานดาส่งมาทันที เขารู้สึกอิ่มเอมเอใจที่ได้เป็นที่พึ่งให้กับเธอ ไม่กี่นาทีต่อมา ข้อความขอบคุณจากแก้วกานดาก็ส่งมาอย่างรวดเร็ว ขอบคุณพี่อรุณมากๆนะคะ พี่อรุณเป็นผู้ชายที่ใจดีที่สุดในโลกเลย แก้วสัญญาว่าจะรีบคืนเงินให้นะคะ อรุณยิ้มกับตัวเอง ไม่ต้องรีบคืนหรอก พี่เต็มใจช่วย เขาพิมพ์ตอบกลับไป ความรู้สึกของการเป็นผู้ให้และผู้ปกป้อง คุณแม่ของแก้วท่านไม่ค่อยสบายค่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน แต่แก้วยังหมุนเงินไม่ทันเลยค่ะพี่ น้ำเสียงของเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยความกังวล หัวใจของรุนอ่อนยวบลงทันที เมื่อได้ยิน เขาเองก็เคยผ่านประสบการณ์การดูแลคนป่วยมาบ้าง เข้าใจดีถึงความยากลำบาก แล้วต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ล่ะน้องแก้ว ประมาณ20,000 บาทค่ะพี่ แต่แก้วไม่อยากรบกวนพี่อรุณเลยจริงๆนะคะ เธอยังคงรักษามารยาทแต่ในน้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยความหวัง ไม่เป็นไรหรอกน้องแก้ว เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวพี่โอนไปให้ ถือว่าพี่ช่วยนะ อรุณตอบโดยไม่ลังเล เขาคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะได้แสดงความจริงใจและช่วยเหลือคนที่เขารักในยามเดือดร้อน หลังจากวางสาย อรุณก็รีบโอนเงินจำนวน20,000 บาทไปยังบัญชีที่แก้วกานดาส่งมาให้ทันที เขารู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้เป็นที่พึ่งให้กับเธอ ไม่กี่นาทีต่อมา ข้อความขอบคุณจากแก้วกานดาก็ส่งมาอย่างรวดเร็ว ขอบคุณพี่อรุณมากบ้างทำให้เขารู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น การช่วยเหลือครั้งนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สัปดาห์ต่อมา แก้วกานดาก็มีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาอีกคราวนี้ เป็นเรื่องที่เธออ้างว่าประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย ต้องใช้เงินซ่อมรถ และจ่ายค่าทำขวัญคู่กรณี รุนก็ยังคงเต็มใจช่วยเหลือ แม้ในใจจะเริ่มรู้สึกตะขิดตะขวงเล็กน้อย แต่เขาก็ปัดความรู้สึกนั้นทิ้งไปอย่างรวดเร็ว คนรักกันก็ต้องช่วยเหลือกันในยามลำบากสิ เขาปลอบใจตัวเองจำนวนเงินที่โอนไปให้แก้วกานดาเริ่มเพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆจากหลักหมื่นกลายเป็นหลายหมื่นอรุณ เริ่มนำเงินเก็บที่สะสมมาทั้งชีวิตออกมาใช้ เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับมานพเพราะกลัวเพื่อนจะไม่สบายใจและตำหนิเขาได้ แต่ความลับไม่มีในโลก มานพเริ่มสังเกตเห็นว่าอรุณดูซูบผอมลง และมักจะมีสีหน้าครุ่นคิดอยู่เสมอ อรุณ แกมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า บอกฉันได้นะเว้ย มานพตัดสินใจถามตรงๆในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังนั่งดื่มกาแฟกันที่ร้านเจ้าประจำหลังเลิกงาน อรุณถอนหายใจยาว พยายามจะปั้นหน้าให้เป็นปกติ ไม่มีอะไรหรอกแกก็เรื่องงานนิดหน่อยนะ แน่ใจนะ ฉันเห็นแกไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนเลย หรือว่าทะเลาะกับคุณแก้วอะไรนั่นหรือเปล่า มันยังคงสักสาย เพราะความเป็นห่วง เปล่าแกน แก้วเขาก็ปกติดี อรุณรีบปฏิเสธ แต่แล้วเขาทนเก็บความอึดอัดไว้ไม่ไหว จึงตัดสินใจเล่าเรื่องที่เขาโอนเงินไปช่วยแก้วกานดาหลายครั้งให้มันฟัง ฉันก็แค่อยากช่วยเขานะแก เขาลำบากจริงๆ มาแนบขมวดคิ้วทันทีที่ได้ฟัง นี่โอนเงินไปให้เขาเท่าไหร่แล้วเนี่ยรุน แล้วเคยเจอตัวจริงเขาหรือยัง ก็หลายครั้งแล้วล่ะ แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงหรอก เขายุ่งจริงนะ อีกอย่างแม่เขาก็ยังไม่หายดี อรุณตอบเสียงอ่อย อรุณแกฟังฉันนะเว้ย ฉันไม่ได้อยากจะว่าแกนะ แต่แกไม่คิดบ้างเหรอว่ามันแปลกๆ คนเพิ่งรู้จักกันทางออนไลน์ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตา อยู่ก็มาขอเงินแกเป็นแสนเนี่ยนะ มาโนพยายามพูดด้วยเหตุผล แต่แก้วเขาไม่เหมือนคนอื่นนะ เขาเดือดร้อนจริงๆ ฉันเชื่อใจเขา อรุณยังคงปกป้องแก้วกานดาอย่างเต็มที่ อีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันแล้ว เขาบอกว่าถ้าปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย เขาจะมาหาฉันที่นี่เลย มาแนบส่ายหน้าอย่างระอาใจ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับแกแล้ววะ เอาเป็นว่าแกคิดดีๆ ก็แล้วกัน อย่าให้ความรักมันบังตาจนมองอะไรไม่เห็นคำพูดของมโนภทำให้อรุณรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย เขาคิดว่าเพื่อนไม่เข้าใจความรักของเขา แต่ในขณะเดียวกัน ลึกในใจของเขาก็เริ่มมีความกังวลผุดขึ้นมาบ้างเหมือนกัน เขานอนไม่หลับไปหลายคืน พยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนความเชื่อมั่นในตัวแก้วกานดา แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ฟ้าใส เด็กสาวมัธยมปลายลูกศิษย์คนสนิทของครูลุนก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของครูที่เธอเคารพรักฟ้าใส เป็นเด็กฉลาดช่างสังเกตหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงหรอก เขายุ่งจริงนะ อีกอย่าง แม่เขาก็ยังไม่หายดี อรุณตอบเสียงอ่อย อรุณแกฟังฉันนะเว้ย ฉันไม่ได้อยากจะว่าแกนะ แต่แกไม่คิดบ้างเหรอว่ามันแปลกๆ คนเพิ่งรู้จักกันทางออนไลน์ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตา อยู่ก็มาขอเงินแกเป็นแสได้เนี่ยนะ มาโนพยายามพูดด้วยเหตุผล แต่แก้วเขาไม่เหมือนคนอื่นนะ เขาเดือดร้อนจริงๆ ฉันเชื่อใจเขา อรุณยังคงปกป้องแก้วกานดาอย่างเต็มที่ อีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันแล้ว เขาบอกว่าถ้าปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย เขาจะมาหาฉันที่นี่เลย มานพส่ายหน้าอย่างระอาใจ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับแกแล้วว่า เอาเป็นว่าแกคิดดีๆก็แล้วกัน และค่อนข้างเก่งเรื่องเทคโนโลยี เธอเห็นครูอรุณแอบคุยโทรศัพท์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดบ่อยครั้ง และบางครั้งก็เหม่อลอยในห้องเรียน ด้วยความเป็นห่วง เธอจึงแอบนำชื่อแก้วกันดาที่เคยได้ยินครูอรุณพึมพำถึงไปลองค้นหาในอินเทอร์เน็ต สิ่งที่ฟ้าใสพบทำให้เธอตกใจไม่น้อย รูปโปรไฟล์ของแก้วกันดา ที่ครูอรุณเคยเปิดเธอดูผ่านไลน์นั้น ปรากฏอยู่ในหลายเว็บไซต์ และถูกใช้โดยหลายชื่อบัญชีที่แตกต่างกัน บางเว็บไซต์มีการแจ้งเตือนว่าเป็นโปรไฟล์ของมิจฉาชีพที่ใช้หลอกลวงผู้อื่นฟ้าใส รีบเก็บรวบรวมข้อมูลเท่าที่ทำได้ เธออยากจะบอกครูอรุณ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร กลัวครูจะไม่เชื่อและหาว่าเธอก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว สถานการณ์ของอรุณเริ่มหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ เงินเก็บก้อนสุดท้ายของเขากำลังจะหมดไปกับการโอนให้แก้วกันดา ซึ่งตอนนี้อ้างว่าต้องการเงินทุนก้อนใหญ่เพื่อทำธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆที่เธอใฝ่ฝัน และจะเป็นธุรกิจที่สร้างอนาคตให้กับพวกเขาสองคน พี่อรุณคะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆค่ะ ถ้าได้เงินก้อนนี้มา ทุกอย่างจะลงตัว แก้วจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพี่อรุณที่บ้านพี่เสียทีนะคะ แก้วกันดาส่งข้อความเสียงออดอ้อนมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังอรุณมองดูตัวเลขในบัญชีธนาคารที่เหลืออยู่ ไม่มากนัก เขารู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นจากทุกทิศทุกทาง ด้านหนึ่งคือความรักและความฝัน ที่จะได้อยู่กับแก้วกันดาอีกด้านหนึ่งคือความเป็นจริงที่โหดร้าย และคำเตือนของเพื่อนเขา ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีกแล้ว ในที่สุด ด้วยความรักที่บดบังทุกสิ่งอรุณตัดสินใจทุ่มสุดตัว เขาตัดสินใจนำบ้านพักครูหลังนี้ ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เขามีไปจำนองกับนายทุนเงินกู้นอกระบบในตัวอำเภอ แม้จะรู้ว่าดอกเบี้ยมหาโหดและมีความเสี่ยงสูง แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว เขาต้องการเงินก้อนนี้เพื่อซื้ออนาคต กับแก้วกันดาเมื่อได้เงินก้อนใหญ่มาอยู่ในมือ อรุณรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและคนหวาดหวั่น เขากำลังจะโอนเงินก้อนนี้ ซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาให้กับผู้หญิงที่เขาไม่เคยเห็นหน้า แต่เชื่อสุดหัวใจว่าเป็นรักแท้ ขณะที่อรุณกำลังจะก้าวเท้าออกจากบ้านเพื่อไปธนาคาร เสียงเคาะประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้นเสียก่อน เขารู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยที่ถูกขัดจังหวะ แต่ก็จำใจต้องเดินไปเปิดประตู หน้าประตูนั้นคือมานกับฟาส ทั้งคู่มีสีหน้าจริงจังและแววตาเต็มไปด้วยความกังวล ครูอรุณคะหนูมีเรื่องสำคัญจะบอกครูคะ ฟ้าใสพูดขึ้นก่อน น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ในมือของเธอถือโทรศัพท์มือถือที่เปิดหน้าจอค้างไว้ มีอะไรกันหรอ อรุณถาม พยายามเก็บซ่อนความร้อนใจ ครูดูนี่สิคะ ฟ้าใสยื่นโทรศัพท์ให้เขาบนหน้าจอนั้น คือข้อมูลที่เธอรวบรวมมาเกี่ยวกับแก้วกานดา ทั้งรูปโปรไฟล์ที่ถูกใช้ซ้ำข้อความเตือนภัยจากผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อ และข่าวการจับกลุ่มแก๊ง romance scam ที่ใช้รูปแบบคล้ายคลึงกัน อรุณมองดูข้อมูลเหล่านั้นด้วยมือที่สั่นเทา หัวใจของเขาเหมือนถูกกระหน่ำด้วยค้อนปอน ความจริงที่เขาพยายามหลีกหนีมาตลอดกำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจน แก้วกานดา ไม่ใช่คนดีอย่างที่แกคิดนะอรุณ มันพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาหลอกแกมาตลอด อรุณทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง สมองของเขาขาวโพลนไม่สามารถคิดอะไรได้อีกแล้ว ภาพอนาคตที่สวยงามที่เขาวาดฝันไว้แก้วกานดาพังลายลงในพริบตา เหลือเพียงความว่างเปล่า และความเจ็บปวดที่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจ ไม่จริง มันต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ อรุณพึมพำกับตัวเอง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม แก้วเขารักฉัน เขา υποσχέθηκε เขา υποσχέθηκε เขาสัญญาไว้ ใส่คำนี้เพื่อสื่อถึงความยึดมั่นในคำสัญญา แม้สถานการณ์จะบ่งชี้เป็นอื่น ครูคะ หนูเข้าใจว่าครูเสียใจ แต่ครูต้องเข้มแข็งนะคะ ฟ้าใสทรุดตัวลงนั่งข้างแจม พยายามปลอบโยนม่านมองดูเพื่อนด้วยความสงสารจับใจ เขารู้ว่ามันยากที่จะยอมรับความจริงที่โหดร้ายเช่นนี้ แต่ถ้าอรุณยังคงเดินต่อไป เขาก็จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปจริงๆ เงินก้อนนั้น แกยังไม่ได้โอนไปใช่ไหมอรุณ มานถามด้วยความหวัง อรุณส่ายหน้าช้าๆ ฉันกำลังจะไปโอน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอรุณ อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด มาเนบตะโกนเสียงดัง พยายามดึงสติเพื่อนกลับมา ถ้าโอนไปตอนนี้ ทุกอย่างจบสิ้นจริงๆนะเว้ย อรุณเงยหน้ามองเพื่อนและลูกศิษย์ด้วยแววตาที่เลื่อนลอย ในหัวของเขากำลังต่อสู้กันอย่างหนักหน่วง ระหว่างความรักจอมปลอมที่เขายึดมั่นมานานกับความจริงที่เพิ่งปรากฏ เขาควรจะเชื่อใคร เชื่อหัวใจตัวเองที่ยังคงรำร้องหาแก้วกานดา หรือเชื่อหลักฐานและคำเตือนของคนใกล้ชิด เสียงโทรศัพท์มือถือของรุนดังขึ้น ขัดจังหวะความเงียบที่น่าอึดอัด หน้าจอแสดงชื่อแก้วกันดาที่รัก อรุณสะดุ้งเล็กน้อยมองหน้าจอด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย รับสิครู รับแล้วเปิดลำโพงนะคะ ฟ้าใสกระซิบเบาๆ อรุณลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจกดรับสายและเปิดลำโพงตามที่ฟ้าใสบอก ฮัลโหล พี่อรุณคะ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องเงินเรียบร้อยหรือยัง เอ้แก้วรออยู่นะคะ อีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันแล้วนะ น้ำเสียงหวานใสที่คุ้นเคยดังออกมาจากลำโพง แต่คราวนี้มันไม่ได้ทำให้อรุณรู้สึกชื่นใจเหมือนเคยอีกต่อไปแล้ว อรุณเงียบไปครู่หนึ่ง พยายามรวบรวมสติ น้องแก้ว พี่มีเรื่องอยากจะถามหน่อย คะ เรื่องอะไรหรอคะ พี่ น้ำเสียงของแก้วการดายังคงติด รูปโปรไฟล์ของน้องแก้ว พี่เห็นมันอยู่ในไลน์เว็บเลยนะ แล้วก็มีคนบอกว่า อรุณยังพูดไม่ทันจบประโยคเสียงจากปลายสายก็เปลี่ยนไปทันที พี่อรุณพูดเรื่องอะไรคะ ใครมาพูดจาใส่ร้ายแก้วแบบนี้ พี่ไม่เชื่อใจแก้วหรอคะ น้ำเสียงที่เคยอ่อนหวานกลายเป็นเกรี้ยวกราดและตัดพ้อ แล้วเรื่องเงินที่พี่โอนไปละ มันคืออะไรกันแน่ อรุณถามต่อ พยายามข่มความรู้สึกที่ปั่นป่วน ก็บอกแล้วไงคะว่าเดือดร้อนจริงๆ พี่อรุณจะมาซักไซ้อะไรตอนนี้ หรือว่าพี่ไม่อยากจะช่วยแก้วแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นก็บอกมาตรงๆเถอะค่ะ อย่ามาทำเหมือนแก้วเป็นคนผิดแบบนี้ ปลายสายตวาดกลับมายังไม่พอใจคำพูดเหล่านั้น เหมือนมีดที่กรีดซ้ำลงไปบนแผลในใจของอรุณ ความหวังสุดท้ายที่เขาเคยมีว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดกันนั้น ได้มลายหายไปสิ้นแล้ว ผู้หญิงที่เขาเคยรักและทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่าง บัดนี้ได้ทาตุแท้ออกมาอย่างไม่เหลือเยื่อใยพอแล้ว พอแล้วล่ะแก้ว อรุณพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าและเหนื่อยอ่อน ฉันคงโง่เองที่ไปเชื่อคนอย่างเธอ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง สรุปว่าจะไม่โอนเงินมาให้ใช่ไหม อรุณไม่ตอบเขาคอยไล่เอื้อมมือกดตัดสายช้า ความเงียบกลับเข้ามาปกคลุมห้องอีกครั้ง มีเพียงเสียงสะอื้นของรุนที่ดังลอดออกมาเบา มาบเดินเข้าไปตบไหล่เพื่อนเบา ไม่เป็นไรนะรุน ไม่เป็นไรแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว ฉันเสียทุกอย่างไปแล้วว่าแก เงินเก็บทั้งชีวิต บ้านหลังนี้ก็กำลังจะถูกยึด อรุณพูดด้วยความสิ้นหวัง เงินทองของนอกกายหาไม่ได้นะครู แต่ถ้าครูเสียกำลังใจไป ครูจะเอาอะไรไปสู้ต่อล่ะคะ ฟ้าใสพูดให้กำลังใจอย่างน้อยครูก็ยังไม่ได้โอนเงินก้อนสุดท้ายนั้นไปนะคะคำพูดของฟ้าใสทำให้อรุณฉุกคิดขึ้นมาได้บ้าง จริงอยู่ที่เขาสูญเสียไปมาก แต่เขาก็ยังไม่ได้สูญเสีย ทุกอย่าง ไปจริงๆเขายังมีเพื่อนอย่างมานยังมีลูกศิษย์อย่างฟ้าสัตที่คอยเป็นห่วง และที่สำคัญที่สุดเขายังมีชีวิตอยู่ วันคืนหลังจากนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าและยากลำบาก สำหรับลุนเขาต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิดหวังเสียใจและอับอาย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้มนมและฟ้าใสคอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจและช่วยเหลือเขาในทุกด้าน อรุณตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจเรื่องที่ถูกหลอกลวง แม้จะรู้ว่าโอกาสที่จะได้เงินคืนนั้นมีน้อยมาก แต่เขาก็อยากจะทำเพื่อไม่ให้คนอื่นต้องตกเป็นเหยื่อเหมือนเขา อีกบ้านพักครูหลังเก่าที่เคยเกือบจะหลุดมือไปยังคงเป็นที่พักพิงให้กับเขา อรุณเริ่มกลับมาสอนหนังสือด้วยหัวใจที่เข้มแข็งขึ้น แม้รอยแผลในใจจะยังไม่หายสนิท แต่มันก็ได้ กลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่สอนให้เขารู้จักคุณค่าของความรักที่แท้จริง และความสำคัญของการมีสติในการดำเนินชีวิต เย็นวันหนึ่ง ขณะที่อรุณกำลังตรวจการบ้านอยู่ริมหน้าต่างบ้านเดิม สายลมฤดูร้อนพัดเอากลิ่นดอกหางนกยูงโชยเข้ามาเบาๆเขามองออกไปเห็นดอกไม้สีแดงสดที่กำลังเบ่งบานอย่างเต็มที่ แม้จะผ่านพายุฝนมาหลายครั้ง แต่ต้นหางนกยูงต้นนี้ก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ อรุณยิ้มให้กับตัวเองบางครั้ง บางที่